อืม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  อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไร มาเพลงเปิดแบบ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอืม ฟรีครับสวัสดีครับคุณห้วย วันนี้ไม่เล่นเกมกันเหรอครับไม่เห็นมีใคร อยู่ในดิสเลย ขอบอ่าขอบคุณกุหลาบครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ๊ย ไม่รู้ครับวันนี้ฉันพักเหนื่อยอ้าวซะงั้น ไม่ใช่ว่าเห็นบ่นอยากเล่น Archive กันอยู่แล้วครับ พี่ชายยึดคอมเอาซะงั้น เหมือนเราเคยเจอกันใน live ใครสักคน อ่า อาจจะจำผิดนะครับ อาจจะจำผิดนะครับ อันนั้นอาจจะเป็นอ่า ตัวปลอมก็ได้ครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวปลอมนะครับคนคนนั้น ไม่เคยอ่าเข้าไปดู live ใครสักคนเลยครับ เป็นระบบแบ่งคอมกันเล่นน่ะ ขอตังค์ห้าพันหน่อยพี่ซื้อจอคอมใหม่ โอ้จออะไรครับจอผมเอาจริงนะจอผมยังใช้เป็น จอผมยังใช้เป็น ไอ เขาเรียกอะไรนะจอคอมสายไอ วี จี เอ อยู่เลย จอคอมผมไม่ถึงพันด้วยซ้ำผมใช้สองจอใช้ไม่ถึง พันด้วยซ้ำครับ <laughs> จอคอมผมใช้ไม่ถึง ถ้ารวมกันก็พันกว่าๆสองจอแต่จอผมมันจะเป็น วี จี เอ วี จี เอ to เอช ดี เอ็ม ไอ จอมันเล็กหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้น ผมว่า ผมว่าห้าผมว่าราคาห้าพันก็ได้คอมมือสองเครื่องหนึ่งแล้วนะน้อย ป่าหนูก็เก็บตังค์ซื้อจอแล้วพี่ชายบอกถ้าเก็บตังค์ได้ห้าพันเดี๋ยวพาไปซื้อจอคอมแล้วประกอบอ๋อ ก็คือ ส่วนอื่นน่ะที่ออกให้แต่ว่า แต่ว่าจอ แต่ว่าจอนี่แบบให้อันนี้เองเลยนะครับ นี่ดี ดีนะดีนะ แต่แต่จริงจอ จอไม่จำเป็นต้อง น่าจะใช่ ก็คงใช่แหละครับประกอบ ก็ โอ้แต่แพงนะครับ หมายถึงแบบเอาจอแพงจังเลยครับจอห้าพัน ถ้าถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสกับ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสกับพวกแบบ ภาพอะไรขนาดนั้นนะผมผมมองว่าเป็นจอราคาหลักพันก็โอเคแล้วนะครับ แบบพันนิดๆอย่างเงี้ยแต่ห้าพันมันดูแพงไปหรือเปล่า เก็บ อันนี้คือเก็บจอคอมรวม กับอันนี้หรือเปล่าครับคือมัน โหแพงนะ จอห้าพันผมไม่เคย ไม่รู้เลยว่าจออะไรห้าพัน จอคอม ไม่รู้ว่าโม้ย จออะไรวะน่า คือ ผมมองว่าจอไหนมันก็คล้ายๆกันแหละครับแต่มันขึ้นอยู่กับพวก อันนี้หมดเลยครับ มันขึ้นกับ อ่า เรื่อง เฮิร์ต ขนาดเฮิร์ตแล้วก็ขนาดความใหญ่ด้วย ของผมของผมก็ใช้ไม่ถึงเท่าไหร่นี่เองครับ อ๋อสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ ก็ ถ้าไม่ได้ผมว่าจอพวกเฮิร์ตซ์สูงๆถ้าไม่ได้เอาไปเล่นพวกแบบ เกมที่มันต้องใช้ reflex เยอะๆก็ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะจริง เอ โอ ซี ยี่สิบเจ็ดโอ้ เอ็ม เอส ไอ โอ้ เอ็ม เอส ไอ ก็แพงนะ ถ้าเป็น เอ็ม เอส ไอ ก็ Lenovo แอล จี Samsung อ๋อ ก็มีนะ อืมดูดูดีครับดูดี แต่สำหรับผมอนาคตจะเอามา cast เกม อย่างแบบ เอฟ เอฟ เซเว่น อืม ถ้าเป็นพวกแบบ ถ้าเป็นพวกแบบอ่าไอ้เกมแนว แนวนั้นก็โอเคอยู่นะ Final Final เจ็ดเหรอ สำหรับผมนะผมมองว่า เรื่องจออะมัน มันให้ความรู้สึกที่ดีก็จริงแต่ ผมมองว่ามันคือปัจจัยภายนอกมากกว่าผมมองว่าถ้าไปทำคอมให้ดีแต่เอาจอไม่ได้ราคาแพงมากผมว่าอย่างนั้นมันก็ดีนะครับ สวัสดีครับคุณเจสสวัสดีคุณโอเลน โอเลนสแคทด้วยครับสวัสดี สวัสดีอ่าดันเต้ด้วยครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกคุณไง สวัสดีครับพี่ใหญ่ คลิปคู่เกย์ทำด้วยนะเออเออเออ อืม <chuckles> สวัสดีครับพี่ใหญ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ พวกเครื่องน่าจะดีอยู่นะปัจจุบันคอมพี่หนู มันห้าศูนย์หกศูนย์อะไรโอ้ ไม่รู้เรื่องคอม ห้าศูนย์หกศูนย์เลยครับ คือแบบมันคือการ์ดจอตัวล่าสุดเลยนะห้าศูนย์หกศูนย์ แพงมากเลยนะ พูดอะไรไว้ทำด้วย ไม่ดีมั้งครับ ไม่ดีมั้งครับ อย่าเลยดีกว่าครับอย่าเลย อืม Hello Manager สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเหล่าสมาชิก ทั้ง แปดสิบเจ็ด คนนะที่แห่งนี้ด้วยครับ ซึ่งมีไม่ถึงหรอกครับ ผมก็พูดไปเรื่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเปิดเทอมแล้วรู้สึกทรมาน อ่า สู้ๆครับ สู้ๆ ไม่มี เอ่อ ไม่มีใครชอบหรอกครับการเปิดเทอม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ใช่คนใน Winter Winterfell ไหมครับ เสื้อฟ้าๆเหมือนกัน ไฟเอ็มเหรอครับ ไร้สาระครับ ไร้สา ไร้สาระ ไร้สาระ เป็นไงบ้างครับ เจอ extrovert อย่างผมในไปในเดท introvert อย่างคุณฝันร้ายเปล่า ผมไม่ได้ สำหรับผมผม ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันคือการ มันคือการพิมพ์นะ สำหรับผม ผมโอเคกับการพิมพ์มากเลย แต่เรื่องพูดนี่คนละเรื่องเลยครับ สำหรับใครที่เคยนั่งคุยกับผม ผมจะรู้เลย ผมจะรู้เลยว่าผม แทบจะไม่คุยกับใครเลย ถ้าไม่มีคนชวนคุยครับ นั่นแหละปัญหา ทำไม Canto สี่เล่นยากจังครับ เล่นง่ายมากเลยครับ ผมใช้ ด่านบอสทุกด่านในเกม Limbus ผมใช้เวลาไม่ถึง ไม่ถึงสองวันครับ ถ้าแบบนับโดยเฉลี่ยชั่วโมงนะ ผมจะใช้ประมาณ เกือบหนึ่งวันประมาณนั้นครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ถ้าคุณ ถ้าคุณรู้ข้อมูลตัวละคร หรือคุณอ่านมากพอ มันก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ Canto หกยากมาก หก ไฟฮันเหรอ ไม่ขนาดนั้นครับ รุ่นนี้สี่ทับสี่แปด จำได้ใจเย็นครับ แคตโต้ห้าผมสู้ริคาโดไม่ชนะสักที อ่า กด เขาเรียกอะไรนะ เฮ้ยขอบคุณ ขอบคุณของขวัญครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ริคาโดเอาจริงสำหรับผมนะไม่ได้ มาดีมาเดี๋ยวไกด์ มีการไกด์กันแล้วเหรอครับ สำหรับ สำหรับคนที่แบบคิดว่าสู้ไม่ได้จริงๆหรือแบบ ยอมรับว่าตัวเองเป็น คนแบบ ที่แพ้นะครับก็เอาเซอร์ไวอิสมาเอลเซอร์ไวไปตีริคาโดได้ครับสำหรับผมผมก็นั่งเล่นตั้งแต่เซอร์ไวอิสมาเอลยังไม่มาครับ นั่นแหละครับ <laughs> ดีครับสวัสดีคุณไทยไททีด้วยครับไทเทีย สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณถูกใจครับผม แบบแบบ เล่นขอบซิงแคร์ทุบกะโหลกแตก อ้อใช่ เอ็นขอบก็ยังดีอยู่ณปัจจุบันนะ ก็ยังถือว่าแบบ ยังดีอยู่ โอเค ผมลอง live วันนี้ผมอยากลอง live ใน YouTube ด้วยก็ ไม่มีคนดูใน YouTube เลยครับเดี๋ยวผมปิด live ใน YouTube เลยแล้วกัน ขออนุญาตปิด live ใน YouTube YouTube แป๊บครับ